สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เรียบร้อยโรงเรียนตู่ วิษณุบอกเองประยุทธ์มีอำนาจปรับย้าย ทหารตำรวจ โดยไม่ต้องผ่านกกต.แค่ผ่านบอร์ดเจ็ดเสือกลาโหมนำทูลเกล้าได้เลย เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงอำนาจคณะรัฐมนตรีครม.ในการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการประจำต้องขอทางคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.หรือไม่ โดยกล่าวว่าต้องขอรวมถึงการใช้งบกลางด้วย เมื่อถามว่าการปรับย้ายนายทหารช่วงเดือนกันยายน หากยังไม่สามารถตั้งรัฐบาลใหม่ได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี จะมีอำนาจแต่งตั้งโยกย้ายโดยเสนอไปที่กกต.หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ต้อง เพราะไม่ได้เป็นการโยกย้ายโดยครม.ตำแหน่งที่จะต้องส่งไปที่กกต.ต้องเป็นตำแหน่งที่ผ่านครม.เช่นการแต่งตั้งข้าราชการ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด การแต่งตั้งตำรวจทหารไม่ต้องผ่านครม.แค่ผ่านคณะกรรมการปรับย้ายนายทหารชั้นนายพล แล้วก็นำขึ้นทูลเกล้าได้เลยนายวิษณุกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ